พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เน้นย้ำภารกิจสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ รวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ในส่วนของพื้นที่ชายแดนฝั่งตะวันออก พันตำรวจเอกภัทรกร
ผมถนัดขวา
ขาวนวล
ใช้มือซ้ายจับนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก
ตัวนี้
จังหวัดสระแก้ว
ปรับสาย
ได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัด
นะครับเราถือให้มันตั้งฉาก
ฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ป้องกันตัว
คือศอกคนนี้ถ้ามันติด
เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ
ตัวมันก็จะช่วยลด
สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ตั้งอยู่ในอำเภออรัญประเทศ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงการค้าชายแดนที่สำคัญ แม้จะเป็นพื้นที่ที่สงบเรียบร้อย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงตื่นตัว พร้อมเฝ้าระวัง และรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจกระทบต่อความมั่นคงเราพร้อมดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
นะครับ ต้องนึกถึงกฎความปลอดภัยนะครับ
และรักษาความสงบเรียบร้อยของพื้นที่อย่างเต็มที่
ต้องเดินเข้าตามลายรถ ต้องดูดีๆ ถ้างานสำเร็จแต่ลูกน้องบาดเจ็บหรือตาย มันไม่ happy หรอกครับมัน ไม่ถือว่าเป็นงานที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหน พึงพอใจหรอกครับ ถ้าลูกน้องบาดเจ็บหรือตาย แต่งานสมบูรณ์ออกมานะครับ อย่างน้อยเราต้องเอาความปลอดภัยเราเป็นหลักในการเข้าทำงานนะครับ แล้วความสำเร็จมันก็จะตามมาเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคน ใช้ความระมัดระวังในการเข้าหน้างานครับนะครับ เอาตัวเนี้ยให้มันอยู่ตรงเป้าหมาย
ตำรวจไทยยืนหยัดมั่นคง เคียงข้างประชาชน เพื่อประเทศชาติที่สงบสุข